รถยนต์หรูที่สุดที่เคยนำมารีวิว
Lexus LS 500h อันนั้นแพงสุดละประมาณ14ล้านหรือ13ล้านนี่แหละ ที่เคยเอามาทำนะ
แล้วตอนไปรับรถนะถามจริงๆเถอะทำรีวิวของแพงขนาดเนี้ยเวลาไปรับรถหรือว่าเขารถมาส่งอะแล้วเอาไปขับอะเสียวปะ
ไม่เสียวครับเสร็จรู้สึกว่าเราค่อนข้างมั่นใจในฝีมือการขับของตัวเอง
หรอ
<laughs>
เป็นพี่นะ อย่าเข้ามาใกล้เลยนะ
ไม่สินไม่เก่งหรอกครับคือสินก็แค่ขับปกติแล้วเราก็เหมือนเวลาเราขับรถหนึ่งคันอะแล้วเราต้องนำเสนออะไรออกไปอะ สินจะมีเซนส์บางอย่างอะที่แบบ คุยกับรถได้ว่า อยากบอกอะไรเราเดี๋ยวเราบอกให้ แล้วทุกครั้งที่สินคืนรถเสร็จอะสินจะคุยกับรถเหมือนกันนะสินจะบอกว่าขอให้ไปเจอเจ้าของที่ดีนะ
ว่า โอ้ยหล่ออะ
เก็ตปะ
หล่ออะ
สินจะบอกทุกคัน กล้าบอกว่าทุกคันว่าขอให้ไปเจอเจ้าของที่รักเจ้านะ
sinassada รับแต่แบรนด์รถหรูๆ จริงปะ
ไม่จริงครับคือมีช่วงแรกๆอ่ะทำรถหรูจริงไม่เถียงเพราะว่ามันเป็นตัวเราคือเราใช้รถพวกนี้มาอยู่แล้ว
อืม อืม
challenge ของเราคือสินจะมี goal ให้ตัวเองทุกปี
อ่ะ
ว่าปีนี้เราจะวางแผนการตลาดให้ตัวเองอ่ะเป็นแบบไหนภาพที่ sinassada ออกไปจะเป็นยังไงเช่น
อืม
ปีนึงอ่ะรู้สึกว่าอิ่มแล้วอ่ะกับรถแพงอ่ะ
อ่า
สินจะทำรถ mass แล้วว่าสินก็เลยจะตั้งเป้าว่าปีนี้สินจะ mass แล้ว
อ่า
พอ mass ปุ๊บสินก็จะเริ่มจับ Honda Toyota Isuzu แล้วก็จะตั้งโจทย์ตัวเองแล้วเราจะเข้าไปหาแบรนด์ยังไงแล้วงานที่ออกนำเสนอออกมาจะเป็นรูปแบบไหน
อืม
เราก็ต้องเริ่มวางแผนแล้วแล้วก็คนดู audience กลุ่มใหม่ๆเรา target ว่าจะเป็นคนทำงานแบบไหนระดับการเงินประมาณไหนอายุเท่าไหร่เราจะคิดหมดเลยฮะ
อืม
แล้วเราก็เริ่มวางแผนแล้วว่าปีนี้เราจะเป็นแบบไหน
อ่า
sinassada เนี่ยสินไม่ได้มองว่าเป็นชื่อสินนะ sinassada เนี่ยสำหรับสินคือแบรนด์ เป็นชื่อไปแล้ว
อ่า
ส่วนตัวสินก็คือสินสินก็คือสินแต่ว่า sinassada คือแบรนด์เหมือนเป็นภาพหน้าไปแล้วอะ
เออ
ประมาณนั้นเราก็จะวางการตลาดให้ตัวเองว่าปีนี้จะเป็นใครปีนี้จะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม